กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะ กดเลย เรื่องเล่าขวัญผวา ผีชุดแดง สะพานบางปะกง เร็วๆเสร็จหรือยังหมาเห่าเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวคนก็ออกมาเห็นหรอก เรียบร้อยลูกพี่ เฮ้ยหมาเห่าอะไรเสียงดังเนี่ย อุ๊ย ใครมาทำอะไรที่สะพานน่ะ อ้าวไปซะแล้วโจรหรือเปล่าเนี่ย หวังว่าพรุ่งนี้คงไม่มีข่าวร้ายนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ สาวชุดแดงเฮ้ยนอนดีกว่าเฮ้ย โอ้ยเมื่อคืนน่ะได้ยินเสียงหมาเห่าลั่นเลยก็ภาวนาว่าอย่าให้มีเรื่องร้ายอีกเลยเนี่ย แล้วมีใครแจ้งตำรวจหรือยังเนี่ยแจ้งแล้วล่ะกำลังจะมา อุ๊ยคนเยอะแยะเลย คนเขามุงอะไรกันที่ริมน้ำน่ะยาย เจอศพคนตายนะสิ ฮะเมื่อคืนน่ะหนูได้ยินเสียงรถมาจอดตรงสะพานแล้วก็มีคนลงมาเป็นผู้ชายสองสามคนหมาเห่าดังมากแป๊บหนึ่งก็ขับรถออกไปอ่ะเดือนนี้รายที่สองแล้วเนี่ยโดนฆ่าจากที่อื่นแล้วเอามาถ่วงน้ำที่นี่โฮ้ยอีกแล้วเหรอยิ่งเหียนเหียนอยู่แค่ผีชุดแดงที่ชอบมานั่งกลางดึกก็สยองแล้วยายก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะ รถใครมาจอดอยู่บนสะพานน่ะ อุ้ย ตาคนนั้นน่ะ จะมาโดดน้ำฆ่าตัวตายอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้องรีบไปดูแล้ว เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ หรือว่าโดดลงไปแล้ว ไม่มีนี่นา อ้าว แล้วรถก็จอดไว้อย่างนี้เนี่ยนะ มีรถจอดทิ้งบนสะพานบางปะกงครับ ครับ สีดำครับ ครับ ขอบคุณครับคุณตำรวจ เฮ้อ ตกใจหมด นึกว่าคนฆ่าตัวตาย เอ๊ะ แต่ลุงไปไหนนะ เออ ดูกล้องบนหมวกกันน็อกดีกว่า เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ผีนี่หว่า
พอพอไม่ต้องพูดแล้ว แค่นี้นะ ทำไม ทำไม บนสะพานผู้หญิงคนนั้น มาสิ มา มาทางนี้ ฮะ จะทำอะไรอ่ะ ดูฉันนะ ดูสิ เฮ้ยอย่านะอ้าวโอ๊ยกระโดดลงไปแล้วอ่ะ คุณ คุณ ฮะ มาสิ มา ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มาสิ ใช่ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มาสิ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มา มาอยู่กับฉัน มาอยู่ด้วยกัน มาสิ มา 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 กระโดดลงมาเลย กระโดดลงมา หนูหยุดก่อน จะทำอะไรอ่ะ คิดให้ดีๆนะ หนูคิดดีแล้วค่ะ ไอ้แก่ ข้าจะได้บริวารแล้วเชียว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปหาที่นั่งพักสงบใจก่อน หนูใจเย็นๆนะ ลุงยืนอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรก็เล่าให้ลุงฟัง อย่าเครียดนะ ฮัลโหล มีคนจะกระโดดสะพานบางปะกงค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่มาด่วนเลย เมื่อคืนนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีหญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปี ได้ขับรถกลับบ้านที่จังหวัดปทุมธานี และขณะที่กำลังขับรถขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง เธอเห็นหญิงสาวนั่งอยู่บนราวสะพาน กวักมือเรียกเธอให้ลงจากรถแล้วไปกระโดดน้ำ และไม่รู้อะไรดลใจเธอทำให้เธอจอดรถ และจะลงไปกระโดดน้ำเหมือนกัน แต่โชคดีมีคนช่วยเธอไว้ค่ะ ไปดูข่าวกันค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ชื่อเดิมสะพานเทพหัสดิน ตัดผ่านแม่น้ำบางปะกงซึ่งมีความลึกกว่า ยี่สิบ เมตร อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้อมูลจากคนในพื้นที่แจ้งว่ามีคนคิดสั้นกระโดดฆ่าตัวตายบ่อยครั้ง โดยเมื่อคืนนี้สามารถช่วยหญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้ได้ เขามีอาการเหม่อลอยครับ สอบถามอะไรเขาก็ไม่ตอบ เฉยมองแล้วก็ก้มมองอยู่ในน้ำตลอดต่อมาเขาก็เล่าว่ามีผู้หญิงโบกมือและกระโดดลงไปในน้ำ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่คน ผมไม่เชื่อว่าเป็นคนหรอก ผมว่าเป็นจิตวิญญาณมากกว่า
เออตรงเนี้ยน่ะเฮี้ยนแล้วก็แรงมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนสุสานกระดูกอ่ะ คนเขานิยมมาลอยอังคารที่นี่ บางคนก็ลอย บางคนก็โยนลงไปเลย ชาวบ้านเขาเชื่อนะ ว่าผีที่อยู่แถวๆเนี้ยมันมาหาตัวตายตัวแทน บางคนมาเรียกมอเตอร์ไซค์ก็มีผีขี่อยู่ที่คอ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีคนกระโดดน้ำตายที่สะพานมากกว่า หกสิบ ราย บางครั้งผมก็อยู่ในเหตุการณ์ มีส่วนช่วยเหลือคนที่คิดสั้น แต่ส่วนใหญ่จะช่วยไม่ทัน จมน้ำเสียชีวิตไป และยังมีคนถูกฆ่าตายจากที่อื่น นำมาถ่วงน้ำอำพรางคดีมากมาย แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ลือกันว่า เห็นผู้หญิงมานั่งบนราวสะพาน บางทีก็มายืนโบกรถบนสะพานด้วย
เฮ้ย น่ากลัวสุดๆเลย ตัวตายตัวแทนมันเป็นยังไงเหรอยาย คนเขาก็เล่าต่อๆกันมานะว่า วิญญาณตายโหงจะไปเกิดได้ ต้องหลอกให้คนอื่นมาตายเพื่อเอาวิญญาณมาแทนตัวเอง วิญญาณนั้นก็จะไปเกิดได้ แต่ยายว่าไม่ใช่หรอก ฮะ แล้วยายว่าเป็นยังไงอะ ยายว่าตายแล้ววิญญาณมาสุมอยู่ด้วยกันมากกว่านะ แบบหาเพื่อนมาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะหรือไม่มันก็หลอกให้คนไปฆ่าตัวตาย จะได้ไปเป็นบริวารของพวกมัน เฮ้ย สยองขวัญ ยิ่งวิญญาณหลายๆตัวก็ยิ่งเฮี้ยนใช่ไหมยาย ก็ใช่นะสิ คนที่กำลังจิตตก จิตใจอ่อนแอ มีเรื่องเศร้าหรือเครียดอยู่ ก็มักจะถูกครอบงำจากวิญญาณร้ายพวกนี้ได้นะ แล้วเราจะแก้ไขหรือป้องกันยังไงล่ะยาย ก็ต้องรักษาสภาพจิตใจเราให้เข้มแข็ง อย่าโศกเศร้าเสียใจสะเทือนอารมณ์อะไรมากมาย ห้อยพระไว้เพื่อเตือนสติเราด้วยก็ดี จ้ายาย หนูจะร่าเริงแล้วก็มองโลกในแง่ดี นี่ค่ะค่าอาหาร โอ้ยกลับก่อนนะคะยายใกล้มืดแล้ว หนูก็เริ่มกลัวแล้วเนี่ย เออ ยายก็จะรีบปิดร้านเหมือนกัน ไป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 แยกย้ายแยกย้าย <laughs> ฉันคงจะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลกนี้เลย <laughs> มาสิ มา มาทางนี้